ปริ้นเลเซอร์ผมทำงานใหญ่แล้ว เจดี ประมาณสัก 2 นิ้วได้ ผมสั่งปริ้นเล่นๆ <laughs> ลอง เนี่ยต้นแบบเจดี ปัญหาที่ปริ้นไม่ได้กันคือ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปก่อน เนี่ย คุณต้องดูขนาดของฐาน ขนาดของโปรแกรมคือมาตรฐานคือ มันพอเริ่มปุ๊บมันจะเริ่มที่ 1.00 ขนาดของฐานคือ 1.00 1.00 คุณก็ต้องไปปั้นใน ZBrush ZBrush โหเล็กมาก 1.00 จะรู้ได้ไง มาที่ตัวขนาดขยาย แล้วเลื่อนนะ มันจะมีตัวเลขด้านล่าง 0.1 ถ้าเกิดอันนี้ 1 เกินฐานละ เราก็ต้องห้ามเกินประมาณนี้ 0.8 คือขนาด ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด ไม่ต้องใช้ตัววัดอะไรเลย ดูแค่ตรงเนี้ย คือขนาดในการปั้น ZBrush แล้วตัวโปรแกรมพอปั้นไม่เกิน 1 พอปั้นไม่เกิน 1 เราก็มาปรับตรงนี้ได้ วัตถุก็จะเล็กลงปรับหน่อย แค่นี้เกิน 1 ได้มาหน่อย เกิน 1 เนี่ย 1.10 ก็วัตถุก็ใหญ่ขึ้น ยังไงอย่าปั้นเกิน 1 การปั้น ZBrush จะปั้นเกิน 1 เครื่องถึงจะทำงานปริ้นได้ดี เครื่องใครใหญ่อาจจะเกิน 1 ได้ เครื่องผมเกิน 1 ไม่ได้ ครับผมลองไปเล่นดูนะ ศึกษาแบบมันนะ ไม่หลับไม่นอน ปั้น ZBrush อย่าเกิน 1 นะ ใครใช้เครื่องจีน 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท <laughs> ครับ ฝันดีครับทุกคน โอ้ ปริ้นใหญ่เลย